หลังใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันนะคะ แถมขายต่ำกว่าราคาประเมินซะอีก สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านหลังใหญ่ ใกล้แหล่งความเจริญ ใกล้โรงพยาบาล ใกล้มหาวิทยาลัย พี่อ้อแนะนำหลังนี้เลยค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลชัยมงคล อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ หลังนี้ก็จะเป็นบ้าน2ชั้น พื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน 300 ตารางเมตรเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งหมดก็ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 2 ห้องโถง แล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านไว้รับลมชิลๆอะค่ะ ทางด้านบนและด้านล่างเลยนะคะ จอดรถได้หลายคันมาก ขอบอก ส่วนข้างบ้านเราก็จะมีห้องเล็กๆเนี่ย ห้องนี้เราสามารถเอาไว้รับรองแขกได้เลยนะคะ เนื้อที่กว้างขวางมากค่ะ ขนาดที่ดินก็อยู่ที่ 110 ตารางวาเนี่ย อากาศดีร่มรื่นน่าอยู่ ต้นไม้หลายรอบ การเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ ราคา 3,600,000 บาท อันนี้ขายต่ำกว่าราคาประเมินแน่นอนค่ะ บ้านสวยหลังนี้ห่างถนน 304 อยู่ที่ 100 เมตรค่ะ สถานที่ใกล้เคียงก็จะมีสวนสัตว์นะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี สุรนารี โรงพยาบาล มหาวิทยาลัย พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินค่ะ วงแหวน 290 จะสะดวกทุกการเดินทางเลยนะคะ หากสนใจนัดชมบ้านหรือยื่นกู้ โทรติดต่อพี่อ้อได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านบนเลยค่ะ ยินดีพาดำเนินการขอสินเชื่อฟรีค่ะ